ตลอดไป ขอบคุณครับ
เออ ไปยังไงต่อคะคุณกิตินาถคะเราสองคน
ไปไม่เป็นเลยครับ
<laughs> หวานมากแม้กระทั่งเราเองซึ่งเป็นเพื่อนๆนะคะช่วยจัดงานยังไม่รู้เรื่องเลยนะคะว่ามีเซอร์ไพรส์นี้ด้วยนะคะ
หวานมาก น่ารักใช่ไหมครับทุกท่านนะครับเอาละครับ
พอที่จะไปประกวด The Voice ได้ไหมครับ
อะไรนะคะ
ประกวด The Voice ไม่มีกรรมการหันนะครับเดี๋ยวให้กรรมการหันนิดนึง
<laughs> ต้องมีกูรูนะคะไม่มีใครกดปุ่มหันมาเลยอะค่ะเขาซึ้งกันอยู่นะคะว่าเขินกันอยู่ตั้งแต่ออกมาแล้วอะค่ะ
จริงๆหลังม่านเมื่อกี้นะครับคุณปอปานี่อู้ยิ้มเขินม้วนอยู่หลัง
ดิฉันก็ดึงผ้าม่านเล่นไปพลาง
โอเคนะครับลำดับต่อไปนะครับ เข้าสู่ช่วงพิธีการของเราแล้วนะครับผมขอเรียนเชิญท่านนาวาอากาศเอกสมนึกเอมดิตในฐานะประธานในพิธีซึ่งท่านเป็นผู้ที่ทั้งฝ่ายเจ้าบ่าวและเจ้าสาวให้ความเคารพเป็นอย่างมากให้เกียรติคล้องพวงมาลัยและกล่าวคำอวยพรเพื่อเป็นสิริมงคลแก่คู่บ่าวสาวในค่ำคืนนี้ขอเรียนเชิญครับ
ขอกราบเรียนเชิญค่ะ
สวัสดีครับท่านผู้มีเกียรติทุกท่านครับ ก่อนอื่นผมก็ขอขอบคุณคุณสมชายเอมดิตและคุณสุริรัตน์เอมดิตนะครับ ซึ่งให้เกียรติผมเป็นประธานในวันนี้นะครับ วันนี้ก็เป็นวันดีนะครับสำหรับวันนี้ เมื่อเช้าก็มีการออกเลี้ยงพระนะครับแล้วก็มีพิธีหมั้นแล้วก็พิธีแต่งงานกันนะครับ เพราะฉะนั้น แขกที่มาในวันนี้นะฮะท่านผู้มีเกียรติทั้งหลายที่มาในวันนี้ ก็มีความยินดีนะครับมีความ ชื่นอกชื่นใจกับคู่บ่าวสาวนะครับ รวมทั้งพ่อแม่เจ้าบ่าวเจ้าสาวด้วยซึ่งเป็นปลื้มและดีใจเป็นที่สุดนะครับ การดีใจนี้นะครับก็มีด้วย3ประการด้วยกันประการแรกนะครับลูกได้เกิดมาครบอาการ32เนี่ยพ่อแม่ดีใจมากซื้อนู่นซื้อนี่นะครับ ก็ดีใจเป็นที่สุดๆประการที่2นะครับ ลูกได้เรียนจบ อย่างน้องแพท กับน้องเอกนี่นะครับเรียนจบปริญญาโทแล้วก็จะทำปริญญาเอกอยู่จะจบอยู่อีกไม่นานนี้นะครับพ่อแม่ก็เป็นปลื้มนะครับและอย่างก็มีงานทำแล้วนะครับก็ดีใจนะครับ ประการสุดท้าย ก็วันนี้นะครับวันนี้นะเป็นปลื้มที่สุดของพ่อแม่ที่สุดที่สุดนะครับอย่างเมื่อเช้าเนี่ยนะครับรับไหว้จะเป็นล้านไม่ใช่บาทสองบาทนะครับนี่แต่ผมนี่ก็นี่แสดงว่าดีใจเป็นที่สุดนะครับ เพราะฉะนั้น ท่านผู้เกียรติทั้งหลาย เรามาร่วมกัน เป็นสักขีพยานนะครับแล้วก็แสดงความยินดีกับคู่บ่าวสาวนะครับด้วยการขอความกรุณายืนขึ้นนะครับทุกคนนะครับขอความกรุณาครับ ขอบคุณครับ ก็ที่ให้ที่ท่านผู้เกียรติยืนขึ้นนี่ก็เพื่อ อวยพรให้คู่บ่าวสาวนะครับ ทุกคนรวมใจมาทางจุดที่ผมนี้นะครับ ขอให้คู่บ่าวสาวนะครับมีความสุขนะครับตลอดไป อย่างโบราณที่ว่านะถือไม้เท้ายอดทองถือกระบองยอดเพชรไม่ได้ตีกันนะครับอยู่จนแก่เฒ่านะครับฮะเชิญดูครับ ถือจนดลบันดาลให้มีความสุขความเจริญคิดสิ่งไรก็สมมาตรปรารถนานะครับ ที่รวยอยู่แล้วก็ให้รวยยิ่งขึ้นไปนะครับขอบคุณครับ
ขอกราบขอบพระคุณท่านนาวาอากาศเอกสมนึกเอมดิตเป็นอย่างสูงค่ะ
ครับขอกราบขอบพระคุณครับลำดับต่อไปนะครับผมขอเรียนเชิญนะครับ มิสเตอร์เอ็ดเวิร์ดสปิเชอร์นะครับผู้จัดการทั่วไปจากบริษัท Nestle Ice Cream นะครับ ซึ่งท่านเป็นคู่ที่ทั้งเจ้าบ่าวเจ้าสาวให้ความเคารพเช่นเดียวกันมากล่าวคำอวยพรเพื่อเป็นสิริมงคลแก่คู่บ่าวสาว May I invite Mr. Edward Spitzer, General Manager from Nestle Ice Cream Thailand, to congratulate the bride and the groom on this special occasion.
Mr. Fisher, please.
Good evening. Good evening. First, dear Verayut, dear Chutichon, dear respected families, dear friends, and of course, dear colleagues, those on the table. It's a real big pleasure for me to be here tonight, because normally I meet you at the workplace, but today it's your wedding day, and this is an unforgettable day. Probably it's going to be unforgettable for me as well, because it happens to be my first speech on a wedding day.
The Verayut has a bachelor's degree in engineering and has also a master's degree in finance. So of course, all from the Chulalongkorn University. So of course, he was a very obvious choice for Nestle Thailand and for our divisions, Nestle Ice Cream. I have to say that not only I have appreciated your very strong analytical skills, but there's one thing that I particularly appreciate with you. He has very clear ideas, and he has the courage to express his ideas, even if he knows I have a different idea. And this is really a value that I cherish. It will bring you far away. And I would also like to say about Chutichon. It seems like they had a lot of opportunity to meet as well at the Chulalongkorn University, because she has bachelor's degrees in education and master's degrees in linguistics, and she's further working on her PhD in linguistics. So needed to say that they are very prepared professionals, and I'm sure this will enable them to achieve their ambitions, their professional ambitions. But I guess it will also help them to achieve their private ambitions. Actually, even more important than this, I believe what is most important, you are a lovely couple. And I can see that with the intimacy and the complicity that you have, it will help you through the challenges of life. But it will also help you to really enjoy to the fullest the great moment that you will have. So what we can say tonight is really to wish them all the best, all the happiness for you and hopefully your future family. And to your tradition, I would like to invite you all for a toast tonight, so we can wish them all the best. So I understood that the way you say it is Chayo. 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 All right.
สาขาวิชาภาษาศาสตร์นะคะ แล้วก็ทางฝ่ายเจ้าบ่าวก็จบปริญญาโทจากจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยเช่นเดียวกันนะคะ
แล้วก็สุดท้ายนะครับมิสเตอร์เอ็ดเวิร์ดก็ได้กล่าวอวยพรให้ทั้งคู่นะครับมีความสุขนะครับตลอด
จากคณะบัญชีค่ะ
การครองคู่กันไปจนแก่จนเฒ่านั่นเองนะครับ ลำดับต่อไปนะครับ เรามาทำความรู้จักกับ พระเอกนางเอกของเราในค่ำคืนนี้กันนิดนึงดีกว่านะครับ ก่อนอื่นเลยนะครับ ขอแนะนำเจ้าสาวก่อนละกันนะครับ คุณชุติชนเอมดิตนะครับ จบการศึกษาระดับปริญญาตรี สาขาวิชาภาษาไทย คณะศึกษาศาสตร์ มหาวิทยาลัยศิลปากร และระดับปริญญาโท สาขาวิชาภาษาศาสตร์ คณะอักษรศาสตร์ จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัย และขณะนี้กำลังศึกษาระดับปริญญาเอก สาขาวิชาภาษาศาสตร์ คณะอักษรศาสตร์ จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยเช่นเดียวกันครับ
ส่วนเจ้าบ่าวนะคะ คุณวีรยุทธ์อัศวพงกุลหรือพี่เอกนะคะ จบการศึกษาระดับปริญญาตรี คณะวิศวกรรมศาสตร์ จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัย ระดับปริญญาโท Master of Science in Finance คณะบัญชี จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัย ขณะนี้กำลังทำงานอยู่ที่บริษัทเนสเล่ค่ะ
โอเคนะครับ เอาละครับที่รู้จักกันไปแล้วนะครับ เรามาพูดคุยกันดีกว่าว่านะครับ วันนี้คู่บ่าวเจ้าบ่าวเจ้าสาวของเราเนี่ยรู้สึกอย่างไรกันบ้าง สวัสดีครับน้องแพท
สวัสดีค่ะ
อยากจะถามนะคะน้องแพทกับพี่เอกนะคะ ว่าความรู้สึกในตอนนี้เป็นยังไงบ้างคะ
รู้สึกไงบ้างครับ
<laughs> ยังไม่สัมภาษณ์ต่อ
ตอบ
ก็รู้สึกตื่นเต้นเล็กน้อยครับ
เล็กน้อยเองเหรอครับ
หลังจากที่ร้องเพลงเมื่อกี้ตื่นเต้นมากเลยครับ
<laughs> พอร้องเพลงจบแล้วก็ความตื่นเต้นหายไปเลยนะคะ
ซ้อมมาประมาณ 23,000 รอบอะครับ
อ๋อนี่ซ้อมแล้วเหรอ
ซ้อมแล้วครับ
ซ้อมแล้ว
คุณคะมันอยู่ที่ความซึ้ง
นี่ซ้อมแล้วใช่ไหมครับเนี่ย
มันอยู่ที่ความตั้งใจ
ฮะ นึกว่าจู่ๆเขาเอาไม้ยัดมือแล้วก็
ครับก็รู้สึกตื่นเต้น
ครับ แล้วเจ้าสาวล่ะครับ วันนี้เจ้าสาวรู้สึกยังไงบ้างครับ
อ๋อรู้สึกตื่นเต้นแล้วค่ะ
ตื่นเต้นแล้วครับ
ใช่ค่ะ
ค่ะแล้วก็จาก Presentation นะคะเราจะเห็นว่าเจ้าบ่าวเจ้าสาวนี่เขาก็มีบุพเพสันนิวาสต่อกันมาตั้งนานแล้วนะคะก่อนหน้าที่จะพบกันนะคะเขาก็มีการแบบว่าเฉียดกันไปเฉียดกันมานะคะในระยะเวลาตั้ง1 ปีเลยนะคะทีนี้ก็อยากจะถามความรู้สึกเขาว่าเอ๊ะไปแอบปิ๊งกันตอนไหน เมื่อไหร่ที่รู้สึกว่าหลงรักผู้หญิงคนนี้ไปแล้วคะ
จำได้ไหมครับ
มัน หนึ่งปีที่เฉียดไปเฉียดกันมานะครับ ไม่รู้สึกอะไรครับเพราะไม่รู้จักกันเลย
อ๋อ
แต่หลังจากนั้นก็จะมีโทรคุยกัน
ค่ะ
เพราะว่าเพื่อนแนะนำมาอีกทีก็โทรไปคุย
ค่ะ
ก็ตอนโทรคุยกันก็รู้สึกว่าถูกคอทั้งที่ผมก็ยังไม่เคยเห็นหน้าเขา
ชอบหรือยังคะ
ครับก็รู้สึกชอบในการคุยกัน
เขาเรียกว่าหลงรักในเสียงไปก่อนอันดับแรกนะคะ
ครับ
ค่ะ
โอเคครับแล้วฝ่ายเจ้าสาวล่ะครับ รู้สึกยังไงครับในช่วงแรกที่
อ๋อ
พบกับชายหนุ่มที่มายืนข้างๆเราวันนี้
ก่อนที่พบใช่ไหมคะโทรมาก็คิดว่าหล่อมากเลยค่ะ
ครับ เขาจบวิศวะเขาจบวิศวะไงจบวิศวะก็จินตนาการไว้ว่าต้องหล่อมาก
ด้วยอะไรคะด้วยอะไร ด้วยอะไร
ก็หล่อ ก็ ก็บอกเขาบอกก่อนเลยว่าเขาอยู่วิศวะจุฬาอย่างเงี้ยค่ะ
ค่ะ
แล้วก็เป็นฟิสิกส์โอลิมปิกด้วย
โอ้
แล้วก็ส่งรูปตอนผอมมาให้
high profile
ตอนท้อง กี่ปีแล้วครับถ่ายรูปนั้นที่ส่งให้เขานี่กี่ปีแล้วครับ จำได้ จำไม่ได้
จำไม่ได้นะคะ
แสดงว่านานมาก
แล้วก็รูปที่อยู่ในการ์ตูนนี่คือจะมีผู้ชายสองคนคนไหนคือพี่เอกอะคะ
เดาไม่ออก
<laughs> นะคะคือเขาส่งรูปตอนผอมมานะคะคุณแพทก็เลยมีความรู้สึกแล้วก็หลงรักในรูปเหรอคะหรืออย่างไร
ไม่ใช่ค่ะก็คือเขาเป็นคนคุยแล้วเข้ากันได้ดีอะค่ะ
สรุปว่าทั้งสองท่านนะคะก็มี ความรู้สึกว่าคุยกันรู้เรื่องก็คือคลิกตั้งแต่เริ่มแรกได้คุยกันเลยนะคะเป็นความรู้สึกประทับใจค่ะ
ก็แถมอีกนิดก็คือพอเจอตัวจริงตกใจ
แล้วเจอครั้งแรกที่ไหนพอจะเล่าให้เราฟังได้ไหมคะพอจะจำได้หรือเปล่าคะว่าเจอกันครั้งแรกเมื่อไหร่ยังไง
เขาต้องเมื่อก่อนเขาจะอ้วนกว่านี้ เล็กน้อยอะค่ะ
ค่ะ
แค่เล็กน้อยเหรอครับ
คุณเอกคงจะไม่ทราบว่าในวันนั้นขออนุญาตแบบมีเพิ่มเติมคือว่าเป็นวันอะไรคะแพทเป็นวันที่เขานัดเจอกันครั้งแรกแล้วคุณแพทก็ลงมาจากรถ shuttle bus ของจุฬานะคะแล้วปรากฏว่า พิธีกรเองกับเพื่อนอีกคนนึงก็แอบตามไปสืบห่างๆคุณเอกอาจจะไม่ทราบ <laughs> เพราะว่าเพื่อนเราบอกว่ามีหนุ่มนะคะวิศวะจุฬา มาจีบนะคะวันนี้แบบนัดเจอครั้งแรกเราก็แบบว่าแอบซ่อนตามมุมเสาอะไรอย่างเงี้ยไม่ให้คุณเอกเห็นไม่ทราบว่าคุณเอกก็คงไม่รู้ตัวเลยใช่ไหมคะ
ไม่รู้ครับอันนี้ไม่รู้มาก่อน
เพิ่งรู้วันนี้วันแรกใช่ไหมครับ
รู้วันนี้นะครับ
ค่ะคือพยายามจะมีส่วนร่วมกับความรักของเขาพยายามจะบอกว่ามีส่วนร่วมกับความรักของเขาค่ะ
โอเคนะครับงั้นมาถึงคำถามต่อไปดีกว่านะครับตลอดระยะเวลาที่คบมา6ปีนะครับทั้งสองเนี่ยมีความรู้สึกหรือมีเหตุการณ์อะไรที่ประทับใจซึ่งกันและกันนะครับที่ รู้สึกประทับใจมากเป็นพิเศษเลยที่ไม่มีวันลืมเลยนะครับเอาเริ่มจากเจ้าสาวของเราก่อนดีกว่ามีเหตุการณ์อะไรที่ประทับใจครับสำหรับตัวเจ้าบ่าว
ค่ะ
เขาเป็นคนแบบเสมอต้นเสมอปลายอะค่ะ ก็ <laughs> เพื่อนๆก็จะรู้กันดีว่า เขาก็ เสมอต้นเสมอปลายไปรับไปส่งที่บ้านตลอด บ้านก็อยู่ไกลมากอะค่ะอยู่กันคนละทิศเลยแต่ก็ไปรับไปส่งทุกวันเลยอย่างเงี้ยค่ะ แล้วก็ดูแลดีมาตลอด
ก็เป็นความสม่ำเสมอของเจ้าบ่าวนั่นเองนะคะคือการดูแลเอาใจใส่คุณแพทเป็นอย่างดีมาโดยตลอดนะคะ
ค่ะ
แบบนี้หรือเปล่าครับพี่เอกที่เขาเรียกว่าเทียวไลท์เทียวคือ
<laughs> เทียวไลท์
เทียวไลท์เทียว
เทียวคือเทียวไลท์ <laughs> เทียวคือ นะคะแล้วฝั่งคุณเอกล่ะคะรู้สึกประทับใจอะไรมากเป็นพิเศษในฝั่งของทางเจ้าสาวคะ
คำถามนี้ไม่ได้เตรียมกันมาใช่ไหมครับ <laughs> จริงๆฟังคำถามนี้แล้วก็รู้สึก
<laughs> ไม่ได้เตรียมเลยนะคะ
ตอบไม่ถูกเลยครับ
ค่ะ
เพราะว่ามันมีเยอะมากจนไม่รู้จะประทับใจอะไรเลยครับประทับใจทุกอย่างเลยครับ
เขาหล่อค่ะอุ้ย จริงๆก่อนหน้านี้เหมือนจะไปเตรียมคำถามกันไว้แล้วคุณเอกก็บอกว่ามันเป็นคำถามที่ยากมากเลยนะจะตอบยังไงเนี่ยเราก็รู้สึกว่าที่จริงๆแล้วก็คือแบบเยอะมากเป็นความประทับใจที่เยอะมากจนไม่อาจจะกลั่นกรองออกมาเป็นคำพูดได้นะคะ
โอเคนะครับลำดับต่อไปนะครับเราจะขอเชิญเจ้าบ่าวเจ้าสาวนะครับกล่าวขอบคุณแขกผู้มีเกียรติทุกท่านที่มาร่วมงานฉลองมงคลสมรสในค่ำคืนนี้ขอเรียนเชิญเจ้าสาวก่อนครับ
ก็ ขอกราบขอบพระคุณแขกผู้มีเกียรติทุกท่านนะคะที่มาร่วมงานพิธีมงคลสมรสของแพทและพี่เอกนะคะก็ขอขอบคุณมากจริงๆ ขอบคุณค่ะ
ครับก็ขอขอบคุณทุกท่านนะครับ ไม่ว่าจะเป็นทางญาติเจ้าสาวหรือพ่อแม่ผมแล้วก็ ทางเนสเล่หรือเพื่อน เพื่อนที่สตรีแล้วก็เพื่อนที่จุฬาด้วย ขอบคุณทุกๆคนนะครับที่มาร่วมงานในวันนี้ครับ Special thanks to you, Edward very much. ขอบคุณมากๆครับ
ขอบคุณของทางขอบคุณเจ้าบ่าวและเจ้าสาวมากเลยนะคะ
เอาละครับ ขณะนี้นะครับก็ถึงเวลาอันสมควรแล้วเราขอเชิญนะครับคู่บ่าวสาวของเราจุดเทียนมงคลและตัดเค้กเพื่อเป็นสิริมงคลของการเริ่มชีวิตคู่ครับ ขณะนี้ทั้งบ่าวสาวได้จุดเทียนมงคลและนี่จะเป็นเทียนที่นำทางให้กับชีวิตคู่ทั้งสองต่อไปขอให้ทุกท่านปรบมือแสดงความยินดีด้วยครับ
เป็นภาพที่น่าประทับใจมากเลยนะคะ แสงเทียนนะคะเป็นตัวแทนของแสงสว่างนำทางของชีวิตคู่ของทั้งสองคนนะคะขอแสดงความยินดีด้วยค่ะ ขณะนี้เจ้าบ่าวเจ้าสาวนะคะก็ได้ทำพิธีตัดเค้กนะคะ ซึ่งเค้กเนี่ยนะคะ ทำมาจากข้าวสาลีนะคะ แล้วก็แป้งสาลีค่ะทำมาจากแป้งสาลีและแป้งสาลีก็ทำมาจากข้าวนะคะ เป็นตัวแทนความอุดมสมบูรณ์นะคะ และเค้กนั้นมีรสชาติหวานและหอมนะคะ ความหวานและความหอมของเค้กจะแทนคำอวยพรของสักขีพยานของทุกท่านที่มาในงานในวันนี้ค่ะ ขอเสียงปรบมือให้แก่คู่บ่าวสาวของเราอีกครั้งหนึ่งค่ะ และอีกสักครู่ทั้งเจ้าบ่าวเจ้าสาวนะคะ ก็จะได้นำเค้กนะคะไปให้กับแขกท่านผู้มีเกียรติค่ะ เค้กนะคะให้แก่ผู้ใหญ่นะคะที่ทั้งสองท่านนับถือค่ะ
ไม้ขยับมาหาพี่
เพื่อความเป็นสิริมงคลกับชีวิตนะคะ และก็ได้มอบเค้กนะคะ ชิ้นที่สอง อวยพรอันเป็นมงคล
ก่อนนะคะ
จากคุณพ่อคุณแม่นะคะ
โอเคครับ โอเคครับ ได้แล้วครับปล่อยเลยครับ
หลังจากนี้นะครับ เจ้าบ่าวเจ้าสาวก็จะนำเค้กนะครับไปมอบให้กับแขกนะครับ
ก็เป็นบุตรสาวเพียงคนเดียวของคุณพ่อและคุณแม่
แก้มหนึ่งอีกข้างหนึ่งอีกข้างหนึ่งอีกข้างหนึ่ง
ช่างเป็นภาพที่น่าประทับใจจริงๆครับ
ดิฉันก็จะน้ำตาไหลไปด้วย ก็เป็นภาพที่น่าประทับใจอีกแล้วนะคะ ระหว่างคุณแม่นะคะกับลูกชายค่ะ
เรียกได้ว่าเป็นวันที่ดีจริงๆเลยนะครับ วันนี้ที่ล้วนแต่มีความยินดี
ใช่ค่ะ
The Ice Cream Thailand
In order to ask for best wishes from him.
ยังให้เวลาเตรียมใจนิดนึงนะครับ โอเคนะครับ
ค่ะ โอเคนะคะ
พร้อมไหมครับ
พร้อมนะคะ
3 2 1
ขอเสียงปรบมือด้วยค่ะ
ฝากให้ทางแช่ๆหน่อยครับ
ช่างภาพบอก